นี่ครับวันนี้เรามาบริการหลังการขายลูกค้านะครับผม อยู่ที่ชาติการโดยชอดุกโคราชซิ่งครับผมชอดุกโคราชซิ่ง นี่กันเป็นบริการหลังการขายฟางทองนะครับนี่ครับดูสภาพเกียร์ครับผม แตกกระจุย ลูกค้าไปอัดฟางเปียกครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนเมี่ยงครับผม อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมตรงนี้เป็น งานบริการหลังการขายนะครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่าเกียร์แตกครับผมเนื่องจากว่าอัดฟางเปียกเข้าไปเยอะเกินไปครับผม ลูกค้าซื้อตัว Limited Edition มาครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็น คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสี Metallic Edition ครับผมมีแค่พันคัน ในประเทศไทยครับผม ก็ใครสนใจ เครื่องอัดฟางครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมนะ ก็เข้าไปเลือกรับชมมันได้ที่สาขาใหญ่ บ้านอาคตตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สาขาสองก็ตั้งอยู่ที่ แยกบ้านฮองฮีครับผมอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ก็เรามีการติดตามหลังการขายให้ทุกคันครับผม ไม่มีทางปล่อยให้ลูกค้าจอดรถไม่ได้ทำงานแน่นอน วันนี้อยู่ที่บ้านสวนเมี่ยงนะครับ ถ้าใครสนใจอะไร ช่างเช็คระบบก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับผมขอบคุณครับ